สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พาเข้าป่าหาเห็ดนะจ้ะ เฮามาพ้อแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งนะจ้ะ นี่ หนึ่งสอง คุณอีกดอกหนึ่งจ้ะ สามดอก <laughs> สามสี่ห้าเจ็ด มื้อนี้เอาลูกชายมานำจ้ะ จะมาเก็บกัน
โอ้ยเอามาหมด
โอ้กำลังงามๆเลย กำลังงามๆ ดอกแข็งๆ
ไปแม่ไปไปแม่ไป
โอ้ย คนน้อยเก็บเห็ดมาให้แม่ ครับเห็ด เดี๋ยวบ่แม่แม่ตัดก่อนลูกแม่ตัดข้ามก่อน
เห็ดเนี่ยเขาโดนเห็ดเขาโดนเห็ด
ค่ะเออค่ะเออเห็ด
ไม่กดเห็ด
ครับ วางเก่งเก่ง เฮ้ยมันถัดเน่าแล้วดอกนี่นะ เบิ้ง เห็ด อู้ดอกแน่นๆอยู่ ผึ้ง ว้าว เอาไปดมเม็ดยัง <laughs> มาแม่เอาไว้ เอาไว้ให้แกงให้กินเนาะ
เห็นไหม
ไปหาต่อ เอาพออีกแล้วจ้า ถ่ายรูป <laughs> นี่ พออีกแล้วจ้า โอ้ยวนว่าแม่นใบไม้ โอ้ โห เท่าแล้ว เท่าเราก็เอาอยู่จ้ะ โอ้สองดอกนี่เต็มกระตาเลยวะ ไปหากระตา พออีกแล้วจ้ะ ไหน โอ้ ใต้โกไม้ อืมถึกฝนเนาะเมื่อคืนนี้ฝนตก
เขาเหรอ
แก่อยู่ ก็จะกินได้อยู่ สามดอกเต็มกระตา เอ้าเอากระตาน้อยมานะ ตามานนะ ไปจะไปห้ากันต่อ เห็ดน้ำมากดอกหนึ่งจ้ะ โอ้สองดอก พอได้แกงตึงกันเนาะจ้ะ ไปจะไปรุ่นกันต่อ เห็ดแป้งดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยว สองดอกติดกัน อะไรดอกหนึ่งจ้ะ นี่จีใหญ่อยู่จ้ะ อืม มื่อนี้กับคือสิได้ซ้ำนี่แหละจ้ะ นี่เนาะอะไรได้ของเรา ได้เห็ดผึ้งเห็ดน้ำมากเนาะจ้ะแล้วก็เห็ดแป้ง พอได้แกงรวมกันอยู่จ้ะ ปีนี้ฝนมาซ่าจ้ะเห็ดโคกแถวบ้านก็เลยนานออก ได้กะ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำได้เด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า